สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ วัดศิริพรนะครับ มากับแก๊ง ทูทีครับ ออกทริปครับผม ออกทริปครับ นี่ นี่คือทีมงานครับมากันทั้งหมด เจ็ดลำครับผม จาก ทีมงานช่างมือครับ เจ๊ปุยจัดให้ครับ มากันทั้งหมดหกลำครับ มาวัดศิริพรครับผม บ้านดอนกลอยครับ นี่คือวัดศิริพรครับ ครั้งแรกของผมครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่คือวัดศิริพร ทีมงานไปก่อนแล้วครับ นี่ครับรูปพี่นางอยู่ข้างในครับ รูปพี่นางศิริพรครับ รูปพี่นางครับผม นี่คือทางเข้าไปไหว้พระครับ ใครที่สายบุญครับ เชิญเลยครับ วัดศิริพรอำเภอพงจังหวัดอุดรธานีครับผม สวยงามครับ ลมลื่นดีครับ อากาศถ่ายเทสะดวกครับ กล้องจะสั่นหน่อยครับ ว่าไม่ได้เอา ขาจับมาครับ สวยงามครับผม บรรยากาศรอบๆ วัดศิริพร มากับทริป สองจังหวะครับผม วันนี้ หนีโควิดมาแสวงบุญ โอ้โห สวยงามครับ ประติกรรมพญานาค เจ็ดเศียร อืม บรรยากาศรอบๆครับผม สวยงามครับ โอ้ นี่ยังสร้างไม่เสร็จครับ โอ้ปลาพระท่าทางจะเยอะนะครับ ลมลื่นครับ ลมลื่น ทีมงานเข้าไปไหว้พระครับผม บรรยากาศ นะครับ เป็นไงครับช่างกุด แก้วแล้ว
สติ
นี่ครับทีมงานนี่คือช่างใหญ่ครับ
น้องเซิร์ฟ
ไม่ต้องสืบครับ อบตเสยครับ หัวหน้าสาครับผม อบตป้อครับ เจสครับสุดรอเอง สุมเศร้า อบตเสยบริจาคให้หลวงปู่สุข เดี๋ยวไทยกูไหวพระก่อน ถึงคิวผมแล้วครับผม
โอ้เป็นวิดีโอแล้วเหรอ ท่องอะไรกันไม่รู้ <laughs> จะกำกำปั้นนะเป่าพูดด้วยที่
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมได้มาสักการะกราบไหว้ แห่งวัดของพี่นางสิริพรครับ เชิญครับสายบุญครับ สายบุญเชิญเลยครับวัดสวยงามร่มรื่นดีครับ
เป็นวิดีโอ ไม่ไลฟ์สดน้องจะลงที่หลังไลฟ์สด
<laughs>
อ๋อแก
โอ้ร่มรื่นครับเชิญครับสายบุญครับผมที่จังหวัดอุดรธานีครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังเคยมาแล้วนะครับวัดสิริพร
งานมา อำเภอหนองหาน
นะครับประติมากรรมครับของวัดพี่นางสิริพรครับ
ทำไมรถจะทางไงวะ เสียงรถถอย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับบรรยากาศดีครับ
ไปจุยลูกตัววะ ไปจุยลูกตัว ตีรัดนะ
โอ้ร่มรื่นครับเชิญครับสายบุญครับ อำเภอพิบูลรักษ์ครับผม วัดพี่นางสิริพรครับมากับทริปสองทีครับ สุมเศร้าช่างมือเจ๊ปูจัดเอ้ยเจ๊ปุยครับจัดให้ครับไม่ต้องสืบ ครับ สวยงามครับ สวยงาม นี่เป็นที่ทำงานโอ้ โอ้ยปลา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 โคตรเยอะครับ ปลานิลครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ปลาอะไรเกียร์ปลายกเกียร์ปลายก เกียร์ปลายก
โอ้ ยังครับต้องมาดู การเกียร์ปลาครับโอ้ไม่ภาษาภาษาภาษากลางเขาเรียกว่าการให้อาหารปลา
มามาพี่พี่
ภาษาอีสานเขาเรียกว่า เกียร์ปลา ครับ
กระดูกว่ะ ปลาตะเพียนนี่
โอ้ วันปนินมวยตัวนี้
นี่ร้านนี้เห็นบอล
นี่ครับ
นี่คูปลานั่น มันก็ว่ามีหัดแขวะ
โอ้อย่าว่าเลย
อีนี่มันจะบอกอยู่ดีว่ามีแขนี่ถูกมากตอนที่แรก
น้ำขึ้นสิมาลอยกระทงน้ำหมูสาวตัว
ครับ
ผมว่ามันจะมีใหญ่รถที่ว่าอีกแล้ว
โอ้ย
แค่เราไปลอยกระทงวัด ป่าสว่างธรรมอยู่ไหม
ลูกหน้านี่
อืม
โอ้มีหอดปลาดุกตัวนี้
แต่นี่มัน
นะ
งง
มึงเลี้ยงนี่ไหม ดูข้อง
ครับ
ลูกหน้าวะฮะ ดูข้างนี่ละ ว่าขึ้นยังวะ เลี้ยงมือห้วยสันละ
มันบ่แม่นอันนี้มันบ่แม่น
บ่
มันบ่มีหยานี่เนาะ
นี่ตัวนี้ยังขาวด้วยตัวนี่ อู้อันนี้ยังไงวะ อันนี้ที่ร่างตัวนี่นี่นี่
ลมลื่นครับสวยงาม
ได้ดิผมเป็นคนว่าไปเสี่ยงหรอครับ
มากับ สายฝนนะครับ นะครับสายฝน
อะไร
เจ้าสีแดงเดียวว่าว่าเจ้านี่
เยี่ยมเราเด้
เสียงเดียวกัน
ทีมงานกำลังให้อาหารปลาครับ
โอ้แล้วมันเหม็นนี่แล้ว
คุณหกสกุดคุณหลอก
ปลาเยอะแยะมากมายครับ วัดแห่งนี้มียูทูบเบอร์ชื่อดังเคยมาแล้วครับ
มึงไล่สุดหมอม
บอเออถ่ายวิดีโอ
ไปห้องไปบนนี้ห้อง อืมห้ามหรอกคือว่าไรสดตอบคอมเมนต์เนี่ย มึงก็บ่ไล่ตอนซัดรถนะซัดตึงตึงทุกเกียร์
ความมันใส่ว่าโบกล้าถือมือเดียววะ
ก็คือเป็นให้ลูกรถนะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ที่ปัญญา
พอ จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับครับผม
ก็มาเอาอะไรมาลง
สวัสดีครับ